คุณรู้ไหมในบรรดาเหล่าฮีโร่ที่ออกเดินทางสู่หายนะ มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่กลับแสวงหาความเจ็บปวด นั่นคือ The Flagellant นักบุญผู้คลั่งไคล้การทรมานตัวเอง เขาออกเดินทางพร้อมกับแส้และพลังแห่งความเน่าเปื่อย เรื่องราวของเขาเริ่มต้นด้วยความปราชัย เขาถูกทรมานอย่างแสนสาหัสจนถึงขั้นตายไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่จิตวิญญาณที่บิดเบี้ยวของเขากลับปฏิเสธความเมตตาจากความตาย ด้วยความกระหายที่จะทนทุกข์ต่อไป เขาได้ทำพันธสัญญากับบางสิ่ง และกลับมาพร้อมกับพลังแห่งความเน่าเปื่อย ที่น่ากลัวและทรงพลัง ผลลัพธ์คือในขณะที่คนอื่นหวาดกลัวกับการบาดเจ็บ The Flagellant กลับต้องการมัน พลังของเขาจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อเขาเข้าใกล้ Death's Door มากที่สุด การเดินทางของเขาไม่ใช่การไถ่บาป แต่เป็นการโอบกอดโชคชะตาที่มืดมิด และโลกที่กำลังล่มสลายของ Darkest Dungeon คือสวรรค์ของเขา เพราะมันมอบความเจ็บปวดรูปแบบใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้เขาได้ทรมานและทนทุกข์ต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น